เป็นอะไรลูก
เพราะพอดีผมช่วยมาทำงานเนี่ย พี่เบิร์ดปีที่แล้วผมก็ไม่ได้ไปดูไงแม่
เอาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ยังอารมณ์ดีอยู่เลย
ไม่คือปีที่แล้วผมไม่ได้ไปดูพี่เบิร์ดเลยอะ
ฮะ ปีที่เราไม่ได้ดูอ่ะแล้วตอนแรกก็เหมือนจะไม่เป็นอะไรแล้วทำไมจู่ๆเป็นอย่างนั้นล่ะลูก ฮะ
ปีที่แล้วสองพันยี่สิบสองก็ไม่ได้ไปดูเลยอะ
สองพันยี่สิบสองไม่ได้ไปดู
ไม่สองพันยี่สิบสองไปดูแล้วแต่ปีนี้ไปที่สองพันยี่สิบสามผมไม่ได้ไปดูเลยอะ
เออ แล้วมันผ่านไปยัง
ผ่านไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ไปดูเลยปีเนี้ยปีหกเจ็ดอะ
ปีหกเจ็ดพี่เบิร์ดบอกหรือยังว่ามีคอนเสิร์ตอ่ะ ฮะ พี่เบิร์ดบอกบอกบอกหรือยังอ้าวกินอิ่มปุ๊บ อารมณ์เสียเหรอลูก
ไม่แต่คือทำไมอย่างเงี้ยครับทำไมพี่เบิร์ดยังไม่ได้จัดคอนเสิร์ตผมอยากเก็บตังค์ซื้อ
มาแตวมาแตวก็เก็บตังค์อยู่ไม่ใช่หรอ แล้วพี่เบิร์ดเขายังไม่ไม่มีโปรแกรมเลย
<laughs>
แล้วจู่ๆเมื่อกี้ก็อารมณ์ดีอยู่แล้วจู่ๆก็มาแบบนี้เป็นอะไรอะลูก
ไม่รู้ว่าจะมีเมื่อไหร่
ไหน มาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
มีใครรู้บ้าง พี่เบิร์ดก็ยังไม่รู้เลย
มันมีสองพันเท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่รู้ครับ ไม่รู้ปีนี้มีหรือเปล่า หรือปีหน้าหรือยังไง ทำไมอะลูก ทำไมล่ะครับ จู่ๆทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ เมื่อกี้ยังอารมณ์ดีๆอยู่เลยนะ หงุดหงิดอะไรอะม้าบอกแล้วเวลาหงุดหงิดหรือไม่สบายไม่สบายใจ ไม่ใช่เอาเรื่องพี่พี่เรื่องคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดมาเป็นข้ออ้าง ให้พูด ให้พูดว่าหงุดหงิดอะไรนะครับหงุดหงิดอะไรครับ
ก็ปีที่ปีสองพันยี่สิบสามบอที่เบิร์ดจักรวาลธงชัยมันจบไปแล้วอะ
ก็จบไปแล้วแต่มาแตวได้ดูไง มาแตวดู Netflix ปะ
ไม่ดูใน Netflix แต่ก็อยากไปดูในฮอลล์มา
ดูในฮอลผ่านไปแล้วอะนั่ง
ในฮอลล์
time machine แมทเอ่อโดราเอมอนไปเหรอ
ไม่ใช่อยากนั่งอยากดูในฮอลล์ในปีอะซื้อบัตรอันใหม่นั่งหน้า
ก็ซื้อบัตรอันใหม่นั่งหน้ามาแตวก็พยายามเก็บตังค์อยู่ไง ใช่ไหม มาแตวก็ช่วยหม่าม้าทำงานไง
แล้วก็ช่วยทำซิงเกิลเพลงมาเต่าด้วยมาเต่าไม่เคยลืมเพลงเดียวเพลงช้า
เออใช่ แล้วมาแตวเป็นแบบนี้แล้วมาแตวจะทำเพลงเองได้เหรอ
ไม่แต่ไม่ได้หาเรื่องอะ
รู้แล้วว่าไม่ได้หาเรื่องเข้าใจ แต่ม้าบอกแล้วไงว่าคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ย ยังไม่รู้มีเมื่อไหร่ เข้าใจไหม
เข้าใจ
มันเป็นสิ่งที่เหมือนมาแตวเหมือนมาแตวสามารถขึ้นไปเอาดวงอาทิตย์พระจันทร์ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ใช่ อันนี้ก็คาดการณ์ไม่ได้เหมือนกัน ม้าก็ไม่รู้เหมือนกันลูก เข้าใจไหมครับ ยิ้มสิ ยิ้มหล่อๆ ยิ้มดีๆ ยิ้มเท่ๆหน่อยเก๊กท่าดิทำท่าหล่อๆดิ เอ๊ะไหนร้องเพลงเพราะๆดิ
ผม
ไหนร้องเพลงเพราะๆดิ
ไม่งอนตอนนี้จะงอนตอนไหนไม่เวียงคนนี้จะเวียงที่ใคร
จะงอนตอนไหน
จริงๆนะรู้และเยอะว่าชักเหนื่อยใจแต่อยู่มันไว้เธอนั้นกับเธอเหล่านั้นไม่ใช่กับทุกคนจะไม่มีเหตุผลบรรจบไม่หันลา ไม่เคยน่ารักใช่อะ จะร้ายนี่มากแต่รักนะหรือยังหนูก็รักเฟย์ฟางแก้วไหมครับ
ครับอ่ะร้องเพลงพี่เบิร์ดสิ
หนึ่งที่เขียนคำนั้น ใจมันก็เต้นรัว รู้ว่าเธอไม่คิดกับฉัน ได้แต่เขียนคำเอาไว้ ใจความสำคัญ รักก็ไม่ได้ว่าคือรัก
อ่ะแล้วบอกรักพี่เบิร์ดสิครับ
รักพี่เบิร์ดธงชัยนะครับฝากให้พี่นกน้อยนะครับ
ครับบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับดีนะครับ
ย อารมณ์ดีแล้วนะ